LocalTalk เอาเรื่องยากๆมาย่อยให้ง่าย แม้แต่แม่ยายยังรู้เรื่องกับคุณป้อนยุทธนา
สวัสดีครับทุกคน LocalTalk เอาเรื่องยากๆ มาย่อยให้ง่าย แม้แต่แม่ยายก็ยังฟังรู้เรื่องกับผมป้อนยุทธนานะครับ วันก่อนครับเพื่อนสนิทของผมคนหนึ่งนะฮะเขาโทรมาถามว่าอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวสิงคโปร์ขอคำแนะนำหน่อย กินถิ่นไหนเที่ยวถิ่นไหนเดินทางอะไรยังไงบ้างไอเราก็เป็นคนเดินทางบ่อยนะครับ เราก็แนะนำเขาไปพอเขากลับมาอ่ะก็โทรคุยกันถาม feedback ว่าเป็นยังไงสนุกไหมอะไรไหมเพื่อนก็บอกว่าโอ้โหป้อนทำไมสิงคโปร์นี่มันสุดยอดอย่างนี้นะ เดินทางไปไหน ต่อรถเมล์ลงรถใต้ดินก็สะดวก บ้านเมืองก็สะอาดเรียบร้อย ระเบียบวินัยของคนก็ค่อนข้างสูง ติดอยู่นิดนึงอาจจะแพงไปนิดนึงว่าทำไมสิงคโปร์มันเป็นถึงขนาดนี้ได้วะเพื่อนไอเราก็อาศัยว่าพอจะอ่านนู่นอ่านนี่มาบ้างนะฮะก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่าที่มาที่ไปของประเทศสิงคโปร์เรียกว่าประเทศโลกที่หนึ่งอย่างในทุกวันนี้ได้ สิงคโปร์เป็นอย่างทุกวันนี้ได้เนี่ยต้องยอมรับเลยครับว่าเป็นความสามารถของบุคคลคนหนึ่งที่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญยิ่งยวดและมีคุณูปการกับสิงคโปร์อย่างมาก คือบุคคลท่านนี้เลยครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงบุคคลท่านนี้ขออนุญาตเดี๋ยวไปหยิบแว่นมาใส่ก่อนนะครับตอนนี้มองโพยไม่ค่อยชัดเลยครับ มิสเตอร์ลีกวนยูนะครับ มิสเตอร์ลีกวนยูคืออดีตนายกรัฐมนตรีและรัฐบุรุษผู้นำที่ทำให้ประเทศสิงคโปร์นะครับยิ่งใหญ่อย่างทุกวันนี้ ก่อนที่จะไปพูดถึงความเป็นมาของมิสเตอร์ลีกวนยูนะครับ อยากจะพูดถึงประเทศสิงคโปร์นิดนึงว่าสิงคโปร์เนี่ยปัจจุบันเป็นอะไรยังไงแล้วบ้างนะครับ ผมขอเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับประเทศเล็กแต่ยิ่งใหญ่ประเทศนี้สักนิดนะครับ สิงคโปร์เป็นเกาะหนึ่งในประเทศภูมิภาคอาเซียนของเราครับ ตอนนี้เนี่ยมีประชากรอยู่ราวๆ ห้าล้านสี่แสนห้าหมื่น คน ขนาดพื้นที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ กว่าตารางกิโลเมตร ราวๆ ครึ่งหนึ่งของกรุงเทพเรานะครับ ถ้าเรานึก แต่สิงคโปร์เป็นประเทศเกาะ ขนาดของเกาะของเขาเนี่ยจะใหญ่กว่าเกาะภูเก็ตเราอีกหน่อยหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาคือประเทศที่พัฒนาแล้ว ประเทศพัฒนาแล้วก็คือว่าก็จะมีการเรียกว่าพัฒนาไปในทางด้านของรายได้ สภาพบ้านเมืองต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของรายได้เนี่ยมันมีการแบ่งรายได้ของแต่ละประเทศเนี่ยเราจะเรียกว่า จี ดี พี per capita รายได้ของคนแต่ละคนเนี่ยถ้าหารเฉลี่ยเป็นต่อหัวต่อหัวแล้วกันนะครับ ของสิงคโปร์เนี่ยจะอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เป็นดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยนี่ค่อนข้างเยอะเลยครับ อยู่ที่ราวๆ สองล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาท เยอะมากนะครับ แล้วมาเทียบกับของไทยเราล่ะ คนไทยเราทุกวันนี้ฮะเรามีรายได้เฉลี่ยต่อหัวเนี่ยถ้าตามที่เขาจัดอันดับก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ราวๆ สองแสนเจ็ดหมื่น ครับ เห็นไหมครับว่ารายได้เฉลี่ยของคนสิงคโปร์เนี่ยจะแตกต่างกันกับคนไทยเนี่ยเกือบ สิบ เท่าเลยนะฮะเขาจะมากกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้สิงคโปร์เนี่ยเป็นที่ถูกพูดถึงตลอดคือปัจจุบันเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยพาสปอร์ตของประเทศนี้นะฮะถือว่าเป็นพาสปอร์ตที่ทรงพลังมาก คุณสามารถเดินทางไปได้กว่า หนึ่งร้ อยเก้าสิบ ประเทศ โดยไม่ต้องขอวีซ่าเลยครับ ด้วยที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของประเทศสิงคโปร์นะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะได้เปรียบ เหมาะสำหรับการทำการค้าขาย แล้วก็เป็นศูนย์กลางประเทศมหาอำนาจในอดีตนะฮะ ก็จะมีการมาล่าเมืองขึ้นบ้าง ตีอาณานิคมบ้าง เขาก็เลือกสิงคโปร์เนี่ยเป็นจุดจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดที่สำหรับมาเอาทรัพยากรต่างๆไปนะครับ จนเป็นที่สนใจของจักรวรรดิอังกฤษนะครับ ได้เข้ามาเหมือนมาคุยกับทางมาเลเซียตอนนั้นนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าสหพันธรัฐมาลายู ว่าเออฉันขอสิงคโปร์เป็นหนึ่งในอาณานิคมนะ ในปีคริสตศักราชนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะครับ ทำให้พื้นที่นี้เนี่ยกลายเป็นแหล่งรวมการค้าธุรกิจ มีผู้คนหลากหลายชาติหลายภาษา ทั้งฝรั่งจีนแขกก็มาตั้งรกรากกันมากมายนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงคุณลีกวนยูกันบ้าง มิสเตอร์ลีนะครับ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ในครอบครัวชาวจีนที่ผสมกันระหว่างชาวโพรานากันกับจีนแคะหรือว่าจีนฮากา โพรานากันคืออะไร อย่างนี้ครับ ชาวโพรานากันเนี่ยก็คือเป็นลูกผสมครับ เป็นลูกครึ่งจีนกับมาลายูนะครับ ซึ่งก็จะมีการผสมผสานกันทั้งเชื้อชาติ วัฒนธรรม ภาษามีบ้าง อาหารการกินนะครับ ในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีลูกหลานของชาวพรานากันอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะทางกลุ่มจังหวัดทางฝั่งอันดามันของประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต กระบี่ พังงา ตรัง สตูลอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราอยากจะมาเจาะลึกชาวพรานากันกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ มิสเตอร์ลีเป็นลูกชายคนโตในพี่น้องทั้งหมด ห้า คน ได้รับการศึกษาในสิงคโปร์จนถึงระดับชั้นมัธยม เข้าเรียนที่ Raffles College นะครับ ซึ่ง Raffles College เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์หรือ เอ็น ยู เอส อันมีชื่อเสียงโด่งดัง ซึ่งเป็นมหาลัยชั้นนำของเอเชียเลยนะครับ ที่นี่เองครับ มิสเตอร์ลีได้พบกับคู่แข่งทางการเรียน ไฟกันมาตลอดเลยฮะ วิชานั้นเขาได้วิชานี้เธอได้บ้าง เป็นคู่แข่งทางการเรียน และก็ได้กลายมาเป็นคู่รักคู่ชีวิตตลอดชีวิตของทั้งคู่ด้วย ก็คือมาดามกัวกกชูนั่นเองนะครับ ทั้งคู่ได้เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับ โดยมิสเตอร์ลีเนี่ยเข้าเรียนทางด้านกฎหมาย มิสเตอร์ลีเรียนเก่งมากครับ จบมาด้วยเกียรตินิยมระดับ ชั้นยอดเลย ที่เรียกว่า Double First Class Honors ทั้งมิสเตอร์ลีและก็มาดามกวกเนี่ยได้พัฒนาความสัมพันธ์และก็ดูแลกันและกันที่อังกฤษกันจนนะฮะปลูกต้นรักกันนะครับ แอบแต่งงานกันครับ แอบแต่งงานกันที่นั่นเมื่อเดือนธันวาคมนะฮะปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ แต่หลังจากทั้งคู่สำเร็จการศึกษากลับมาสิงคโปร์แล้วนะครับ ได้ได้มีการแต่งงานได้อย่างถูกต้องตามประเพณีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมื่อกลับมาสิงคโปร์แล้ว มิสลีได้เปิดสำนักงานกฎหมาย และได้มีการเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองอยู่เรื่อยนะครับ จนกระทั่งได้ฟอร์มจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมานะครับ ชื่อว่าพรรค People's Action Party ในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งเก้า ห้าสิบสี่ ร่วมกันกับใครบ้าง ร่วมกับสื่อมวลชนบางคนที่เขาสนิทสนมการนักเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองและสิทธิมนุษยชนนะครับ รุ่นพี่รุ่นน้องนักเรียนอังกฤษด้วยกัน ซึ่งหลายๆคนนะฮะล้วนแล้วแต่มีบทบาทในภาคการเมืองหลังจากสิงคโปร์ก่อตั้งประเทศทั้งสิ้นนะครับ ในบุคลากรของพรรค People's Action Party เนี่ยก็ได้โปรโมทแคมเปญต่างๆนะครับ บอกถึงนโยบายให้กับชาวสิงคโปร์ว่าเขาจะทำอะไรให้ประเทศบ้าง ประเทศควรจะพัฒนาไปในทิศทางไหนทิศทางไหนนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่เรียกว่าค่อนข้างจะถูกใจคนสิงคโปร์ในยุคนั้นก็คือยกตัวอย่างเช่นนะครับ สิงคโปร์ควรจะต้องเป็นประเทศเอกราช แล้วก็ออกจากกฎเกณฑ์ของอังกฤษ เมื่อมีการเลือกตั้งใหญ่ของสิงคโปร์ในเดือนมิถุนายนนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า พรรคของเขานะครับ พรรค People's Action Party หรือ พี เอ พี เนี่ยก็ชนะการเลือกตั้งอย่างเด็ดขาดเลยครับ และเขาก็ได้มีการลงมติเลือกให้ลีกวนยูนะครับ ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนแรกนับตั้งแต่ได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักรนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างซบเซาครับ ไม่เว้นแม้แต่มหาอำนาจอย่างจักรวรรดิอังกฤษนะครับซบเซามากๆ ได้รับผลกระทบโดยตรงทั้งหมดนะครับ ดังนั้นแนวความคิดที่จะลดต้นทุนนะฮะของพวกประเทศมหาอำนาจต่างๆเนี่ยลดต้นทุนในการจัดการดูแลเนี่ยแนวความคิดหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมของเราเราก็ให้เอกราชเขาไปดีกว่านะ ให้เขาแบบได้แบบปกครองตัวเองดูแลตัวเองไปนะค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายในการดูแลเนี่ยมันก็จะลดลงลดลงลดลงนะครับ ถึงตอนนี้นะฮะสิงคโปร์ก็หลังจากผ่านการเลือกตั้งมาแล้วก็ได้เป็นประเทศเอกราชและปกครองตนเอง แต่ก็มีปัญหาที่ต้องเผชิญหลากหลายครับ เพราะสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีทรัพยากรอะไรเลยนะครับ ปัญหาต่างๆที่เขาเจอเนี่ยมากมายครับเช่นปัญหาขยะ ปัญหาคนไม่มีงานทำนะครับ ปัญหาที่อยู่อาศัยไม่เพียงพอคนไม่มีบ้านอยู่นะครับ สาธารณูปโภคพื้นฐานน้ำไฟเอ่ยอะไรเอ่ยก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ การศึกษาก็ไม่ค่อยได้คุณภาพเท่าไหร่ ซ้ำร้ายนะครับ มันยังมีแรงกดดันทางด้านการเมืองจากลัทธิคอมมิวนิสต์ยังคงอยู่ในพื้นที่ภูมิภาคตะวันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนของเราอยู่ด้วย ถึงแม้ว่านะครับอังกฤษเนี่ยจะยังไม่ทำการถอนทัพเรือจากสิงคโปร์ไป ซึ่งมันก็เป็นการดีกับสิงคโปร์ในแง่ของอ่ายังให้มีการเกิดการจ้างงาน แล้วก็ในเรื่องของความมั่นคงนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะเป็นหลักประกันได้ว่าเออจะเป็นอย่างนี้ไปตลอด และอังกฤษก็ได้ประกาศว่าจะถอนกำลังฐานทัพเรือในอีกราวๆ สามสี่ ปีหลังจากนั้น ดังนั้นนะครับทางมิสเตอร์ลีแล้วก็ทีมคณะรัฐมนตรีเนี่ยคุยกันเออเราจะทำยังไงดีนะถ้าอังกฤษต้องถอนไป มันอาจจะ ไม่โอเคนะถ้าเราต้องอยู่ด้วยตัวเอง เขาก็เลยนะฮะตัดสินใจร่วมกันนะฮะจะขอเอาสิงคโปร์เนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสหพันธรัฐมาลายูหรือประเทศมาเลเซียในปัจจุบัน ผมขอเรียกว่าประเทศมาเลเซียเลยแล้วกันเนาะ จากนั้นเขาก็เลยเลยได้ได้เริ่มทำแคมเปญแล้วก็สื่อสารกับประชาชนนะครับอยู่อีกประมาณราวๆสักอีกสองปี อีกสองปีถัดมานะครับ ซึ่งตรงกันในวันเกิดเขาเหมือนกันในวันที่ สิบหก กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ สิงคโปร์ก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการ
Do hereby proclaim and declare on behalf of the people of Singapore that as from today, the sixteenth of September nineteen sixty-three, Singapore shall forever be a part of the sovereign, democratic and independent state of Malaysia.
หลังจากสิงคโปร์ได้เข้ามารวมเป็นส่วนหนึ่งของประเทศมาเลเซียแล้วเนี่ยมีทั้งผู้สนับสนุนนะครับแล้วก็มีทั้งผู้ต่อต้าน เสียงต่อต้านส่วนใหญ่จะมาจากชาวมาเลเซีย ค่อนแค่ว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีทรัพยากรอะไรเลย และยังมีหลากหลายเชื้อชาติอีกสร้างความวุ่นวายตลอดตลอด คนสิงคโปร์จะมาแย่งงานแย่งชิงทรัพยากรจากคนมาเลเซียแน่ๆเลยเนี่ยประกอบกับปัญหาด้านเศรษฐกิจการค้าขายก็ไม่ค่อยจะดี มันจึงได้เกิดปัญหามีผู้เรียกร้องและก็เกิดการปะทะอยู่เรื่อยๆนะครับในช่วงเวลาตั้งแต่สิงคโปร์ได้เข้ามารวมกับมาเลเซียเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะจากคนต่างเชื้อชาตินะครับ เอาจริงนะครับ มันก็มีเสียงร่ำลือกันนะฮะว่าในปัจจุบันละหลังจากที่เราในยุคข่าวสารข้อมูลอย่างปัจจุบันเนี่ยว่าเหตุความรุนแรงหลายๆอย่าง หรือเหตุชุมนุมประท้วงหลายๆอย่างที่ต่อต้านสิงคโปร์เนี่ยอาจจะมาจากทางการของมาเลเซียเองก็ได้ อย่างเช่นในภาพยนตร์เรื่อง หนึ่งเก้าหกห้า ซึ่งเป็นภาพยนตร์สัญชาติสิงคโปร์นะครับเป็นภาพยนตร์ในในยุคปัจจุบันนี่นะฮะมีฉากนึงที่ค่อนข้างรุนแรงก็คือฉากที่เกิดเหตุการณ์จริงก็คือเหตุการณ์ระเบิดบนถนนออชาร์ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สาม คนนะครับแล้วก็บาดเจ็บกว่า สามสิบ ราย ฉากนี้เนี่ยก็เป็นฉากที่สะท้อนมาจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในสิงคโปร์เป็นหนึ่งในชนวนสำคัญนะครับที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์สำคัญต่อมาก็คือพอได้มีการพูดคุยในระดับบริหารของทั้งสองประเทศนะครับหลังจากเหตุการณ์รุนแรงและเหตุการณ์ประท้วงเนี่ยจนกระทั่งนะฮะนายกรัฐมนตรีคนแรกของมาเลเซียในยุคนั้นนะครับก็คือตุนกูอับดุลรามาน จึงได้แถลงนโยบายขับสิงคโปร์ออกจากประเทศมาเลเซีย ทางมิสเตอร์ลีเนี่ยพยายามที่จะพูดคุยพยายามที่จะโน้มน้าวแล้วก็ทำทุกวิถีทางนะครับเพราะเรารู้ดีว่ามันเป็นการยากมากนะครับที่สิงคโปร์จะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองกับประชากรที่มีในตอนนั้นเนี่ยราวๆหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนนะครับมิสเตอร์ลีและคณะรัฐมนตรีก็พยายามพูดคุยนัดประชุมทุกอย่างแต่แล้วไม่เป็นผลสำเร็จครับ ทางมาเลเซียก็ยังยืนยันที่จะขับสิงคโปร์ออกมา สิงคโปร์โดนเทครับโดนเทออกมา ไม่ได้คิดได้ฝันว่าตัวเองจะต้องถูกเทออกมาจากการเป็นส่วนหนึ่งของประเทศมาเลเซียเลยหลังจากเข้าร่วมไปได้แค่เพียงประมาณสองปีเท่านั้น ตรงนี้เองนะครับมันจะมีคลิปที่เป็นไวรัลมากๆเลยนะครับที่มิสเตอร์ลีเนี่ยพูดคุยกับนักข่าวถึงเรื่องการถูกเทออกจากมาเลเซีย มันจะเกิดดราม่าเล็กๆตามมาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า มันคือคลิปนี้ครับ
You see, the whole of my adult life, I believed in Malaysian merger and the unity of these two territories. You know, as a people connected by geography, economics, and ties of kinship. Would you mind if we stop for a while?
มิสเตอร์ลีกวนยูและคณะทำงานของเขาเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าการอยู่ในการปกครองของมาเลเซียจะทำให้สิงคโปร์อยู่รอดได้ แต่เมื่อโชคชะตาไม่ต้องการให้เขาเป็นอย่างนั้น สิงคโปร์จึงได้ประกาศเป็นประเทศเอกราชอีกครั้งในวันที่ เก้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นการประกาศเอกราชอย่างที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิด วันที่ เก้า สิงหาจึงได้กลายเป็นวันชาติสิงคโปร์นับแต่นั้นมา
เป็นไงบ้างครับกับ อี พี นี้ เดี๋ยวเรารอฟังเรื่องราวของบุคคลสำคัญท่านนี้ มิสเตอร์ลีกวนยู ใน อี พี ถัดไป สักครู่นะครับ